ข้อสอบที่ให้นักเรียนเอามาลองทำกันในวันนี้นะคะ เป็นข้อสอบเกี่ยวกับกราฟแผนภูมิ ซึ่งเป็นข้อสอบที่นักเรียนจะต้องเจอแน่นอนนะคะ หนึ่งข้อในการทำข้อสอบอ่าน ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบกราฟแผนภูมิกันเนี่ย ให้เราดูคร่าวๆก่อนนะคะว่าข้อสอบกราฟแผนภูมิเนี่ยจะมีคำถามหลักๆอยู่สองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกคืออ่านกราฟแล้วค่ะ คำถามจะถามเราว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ กับคำถามแบบที่สองค่ะ อ่านกราฟแล้วคำถามถามเราว่าข้อไหนที่เป็นที่สุด เราไปดูตัวอย่างของประโยคแรกคำถามแรกกันก่อนนะคะ หาข้อที่ถูกต้องว่าลักษณะประโยคเนี่ยเป็นอย่างไร
ก่อนอื่นนะคะเรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่า 다음 그래프 대한 설명으로 맞는 것은 무엇입니까 นะคะ โจทย์ข้อนี้เนี่ยแปลว่า กราฟต่อไปนี้นะคะ ข้อไหนอธิบายได้ถูกต้องนะคะ keyword ของโจทย์ก็คือคำว่า 맞는 것 ค่ะ แปลว่าข้อที่ถูกต้อง ข้อที่ถูกต้อง 무엇입니까 คืออะไร ลักษณะโจทย์แบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะคำถามในแบบที่หนึ่ง ก็คือเราอะต้องหาข้อถูก ดังนั้นเราจำเป็นต้องอ่านตัวเลือกให้ครบทุกหัวข้อนะคะ ต่อไปเรามาดูที่กราฟแผนภูมิกันค่ะ กราฟแผนภูมิทุกอันจะมีหัวข้อมาให้ เราต้องอ่านหัวข้อก่อนเพื่อจะได้รู้ว่ากราฟแผนภูมิเนี่ยพูดถึงเรื่องของอะไร หัวข้อของกราฟนี้ก็คือ 한국어를 배우는 이유 ฮันกุกอ ภาษาเกาหลี แพอู เรียน อี ยู เหตุผล เวลาแปล แปลจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ อี ยู แปลว่าเหตุผลใช่ไหม เหตุผลที่เรียนภาษาเกาหลีนั่นเองค่ะ และข้างล่างที่เราเห็นในกราฟก็คือเหตุผลที่เขาได้ไปสำรวจมานะคะ ลำดับต่อไปเนี่ยเราก็จะเรียงลำดับคร่าวๆนะคะ โดยเรียงจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด โดยที่เราจะดูจากเปอร์เซ็นต์ สำหรับกราฟนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหัวข้อก็คือ แทฮัก แทฮักวอน อิบฮัก แทฮักแปลว่ามหาวิทยาลัย อิฟฮักด้านหลังนะคะ แปลว่าการเข้าเรียน ในที่นี้ เหตุผลที่มากที่สุดนะคะ ก็คือการเข้าเรียนที่ในมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่สอง ลำดับที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ลำดับที่สองนะคะ ก็คือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หัวข้อบอกว่า ฮันกุกเฮซาชีออก ฮันกุกเกาหลี เฮซาบริษัท ชีออก การทำงานหรือการได้งานทำที่ในบริษัทเกาหลีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มากเป็นอันดับที่สามรองลงมานะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หัวข้อบอกว่า ดราม่าอีแฮ ดราม่าอันนี้หลายคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะ คือละคร ส่วน อีแฮ แปลว่าเข้าใจ ก็แปลว่าเข้าใจในเวลาที่เราดูละครนั่นเองค่ะ และน้อยที่สุดค่ะสำหรับกราฟนี้มีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ฮันกุกินชินกูซาควิกิ ฮันกุกินชินกูแปลว่าเพื่อนชาวเกาหลี เพื่อนคนเกาหลี ซาควีกีแปลว่าการคบหา การคบเพื่อนการเจอเพื่อนคนเกาหลีนั่นเอง ทั้งหมดนี้เนี่ยคือเหตุผลนะคะที่อยากจะเรียนภาษาเกาหลี ต่อไปเมื่อเราเรียงลำดับคร่าวๆได้แล้วนะคะ เราก็จะไปดูตัวเลือกกัน ทีนี้เราเห็นตัวเลือกแล้วเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่า โอ้โห ตัวเลือกแต่ละข้อเนี่ยยาวมาก ไม่รู้ว่าจะแปลจากไหนไปไหนหรือจะแปลอย่างไรดี อาจารย์มีวิธีนะคะ มีเทคนิคที่ง่ายไปกว่านั้นนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะคะ อ่านกราฟแผนภูมิโดยการจับจุดคำที่อยู่ในกราฟ ให้เอามาเทียบกับในตัวเลือกในแต่ละข้อ อย่างเช่นดูอย่างในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย 한국회사에서 일하려고 배운다는 응답이 제일 적습니다 คำที่เหมือนกันกับในกราฟเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ ก็คือคำว่า ฮันกุกเฮซา ฮันกุกเฮซาค่ะ อยู่ตรง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ฮันกุกเฮซา ส่วนที่สำคัญที่สุดของประโยคก็คือท้ายประโยคค่ะ เพราะท้ายประโยคคือคำกริยา จำเป็นว่าจะต้องแปลคำกริยาให้ได้ค่ะ และคำกริยาเนี่ย ช็อกซึมหนีดา แปลว่าน้อยค่ะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นคำสำคัญมาก แชอิล แปลว่าที่สุด ถ้าเราแปลแค่นี้ได้นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องแปลในส่วนกลางประโยคก็ได้ ประโยคนี้เราแค่จับใจความมาบอกว่าการอิลฮาทำงานนะคะที่บริษัทเกาหลีเนี่ยน้อยที่สุด ซึ่งมันก็จะตรงกับฮันกุกเฮซาชีออก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เราแบ่งเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก และแน่นอนว่าข้อนี้ผิด เพราะมันไม่ใช่ส่วนที่น้อยที่สุด ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเอาคำที่เหมือนกันกับในกราฟนะคะ เอามาเปรียบเทียบกัน ข้อสองเนี่ย 드라마 이해를 위해 배운다는 응답이 두 번째로 많습니다 คำที่เหมือนกันก็คือคำว่า 드라마 이해 ค่ะ อยู่ในกราฟก็คืออยู่ตรงนี้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยท้ายประโยคค่ะ คำกริยา คำกริยาบอกว่า มันซึมนีดา มาก และคำนี้เป็นคำสำคัญอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือ ทูบอนเจโร แปลว่า เป็นอันดับที่สอง การเข้าใจละครหรือ ดราม่าอีแฮค่ะ มากเป็นอันดับที่สอง ถ้าดูจากที่เราเรียงลำดับคร่าวๆแล้วเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นลำดับที่สามค่ะ แสดงว่าข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกัน ต่อไปข้อสามนะคะ บอกว่า 학교를 다니기 위해 배운다는 응답이 절반에 가깝습니다 เช่นเดิมค่ะ หาคำที่เหมือนกันมาเปรียบเทียบ ตรงนี้เนี่ยคำอาจจะไม่เหมือนแต่ความหมายเหมือนกัน เพราะ ฮักโยทานี ฮักโยแปลว่าโรงเรียน ทานิตะก็คือไป ไปโรงเรียน เราจะจับแค่คำว่าฮักโยก็ได้ เพราะในที่นี้เนี่ยก็มีความหมายเรื่องของแทฮักนะ มหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ คำสำคัญสุดท้ายอยู่ท้ายประโยคคำกริยาค่ะ บอกว่าคากับซึมนีดา ใกล้ ใกล้ คำที่สำคัญต่อมาคือคำว่าชอนบัน แปลว่าครึ่งค่ะ ใกล้กับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งในความหมายที่นี้ก็คือใกล้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เพราะกราฟเนี่ยเราจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ เต็มก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งก็คือเท่ากับ ห้าสิบ ใกล้ ห้าสิบ ในที่นี้เราจะเห็นว่าแทฮักอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ดูว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เราไปดูที่ตัวเลือกข้อสุดท้ายกันค่ะ ตัวเลือกข้อสุดท้ายบอกว่า ฮันกุกินชินกุเรนซาควิเรียโก เพอุนตาเนนอึงทับบี้คาจังหมันซึมนีดา 한국인 친구 사귀 คำนี้ตรงกันกับในกราฟเลยค่ะ ก็คืออยู่ที่ตรง แปดเปอร์เซ็นต์ และเราเอาคำนี้มาเทียบนะคะ ส่วนคำกริยาข้างหลังบอกว่ามันซึมหนีดามาก คาจังค่ะ สำคัญเหมือนกันค่ะ คำนี้แปลว่าที่สุด ฮันกุกกินชินกูซาวีการคบเพื่อนคนเกาหลีเนี่ยมากที่สุด ถ้าเรากลับขึ้นไปดูเราจะรู้ว่าเพื่อนคนเกาหลีเนี่ยเป็นลำดับที่สี่ นั่นคือน้อยที่สุดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นข้อสี่ ผิดนะคะ แสดงว่าข้อที่สามที่เราเล็งเอาไว้ตอนแรกก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง เป็นไงคะนักเรียนจะเห็นว่า อาจารย์เนี่ยไม่ได้แปลทั้งประโยคนะคะ อาจารย์เลือกคำที่เหมือนกันกับในกราฟค่ะ เป็น keyword สำคัญที่ตรงกันกับในกราฟเนี่ย แล้วก็จับจุดที่อยู่ข้างหลัง คำสำคัญอยู่ข้างหลังที่เป็นคำกริยา ถ้านักเรียนสามารถแปลประโยคข้างหลังที่เป็นคำกริยาได้นะคะ ประโยคเนี่ยเราก็จะสามารถพอจะเดา พอจะเดาคำตอบของกราฟ ที่เราเห็นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า 다음은 서울에서 지하철을 이용하는 사람의 수를 요일별로 나타내는 것입니다 นะคะ ประโยคนี้เนี่ยเขาแปลว่า กราฟที่เห็นต่อไปนี้เนี่ยนะคะ ก็คือ สู้แปลว่าจำนวน จำนวน A ของ ซารัม คนอียงฮาใช้ในที่นี้หมายถึงการใช้บริการก็ได้ ชีฮาชอล รถไฟใต้ดิน ซออุลเอซอ ที่ในกรุงโซลนั่นเอง คำข้างหลังตรงนี้บอกว่าโยอิลพยโล แปลว่าแบ่งตามวันทั้งเจ็ด ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ หัวข้อตรงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นหัวข้อเดียวกันกับในหัวข้อตรงกราฟเนี่ยแหละ เป็นอันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราแปลตรงนี้ไม่ได้ ก็ให้เราคิดเอาไว้ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นหัวหัวข้อของกราฟนะคะ ต่อไปจะเป็นคำถามค่ะ ถามว่า 사람들이 지하철을 제일 적게 타는 요일은 언제입니까? เราไม่จำเป็นต้องแปลทั้งหมดก็ได้ค่ะ เพราะเราแค่หาคำที่เป็น keyword ซึ่งในนี้คำที่เป็น keyword สำคัญคือคำว่า 제일 แปลว่าที่สุดค่ะ คำว่าที่สุดมีอยู่สองคำค่ะ คือคำว่าแชอิลหรือคำว่าคาจัง ส่วนคำที่สำคัญที่สุดที่นักเรียนต้องแปลให้ได้นะคะ คือคำกริยาที่อยู่ด้านหลัง ช็อก ในที่นี้ก็คือมาจากคำว่าช็อกดาที่แปลว่าน้อย ถ้าเราแปลตรงนี้ได้แล้วเนี่ย จริงๆเราสามารถหาคำตอบได้ง่ายๆแล้วค่ะ เขาถามหาสิ่งที่น้อยที่สุดนะคะ สิ่งที่เป็นที่สุดในกราฟแผนภูมิเนี่ยมีมากที่สุดกับน้อยที่สุด ซึ่งถ้าถามหาสิ่งที่น้อยที่สุด เราก็สามารถที่จะไปดูแท่งกราฟได้เลยว่าแท่งไหนที่เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด และคำต่อมาที่เป็นคำถามสำคัญเขาถามว่า 언제 ก็คือเมื่อไหร่ น้อยที่สุดคือเมื่อไหร่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแปลทั้งประโยคก็ได้ ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาถามว่าน้อยที่สุดคือเมื่อไหร่ เราก็ลงไปดูที่แท่งกราฟแล้วเราก็จะเห็นว่าแท่งที่สั้นที่สุดน้อยที่สุดนะคะ ก็ข้างล่างเขียนอยู่ว่า il il ในที่นี้ก็มาจากคำว่า il yo il ที่แปลว่าวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้คำตอบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแปลทุกคำ ขอให้หา keyword คำสำคัญให้เจอก็พอ นั่นก็คือคำว่าแชอิลหรือว่าคาจัง และคำสำคัญที่จะต้องแปลให้ได้ก็คือคำกริยาที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทั้งสองข้อที่เราทำมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้แปลทุกคำ แต่อาจารย์จับคำที่เป็น keyword ที่สำคัญ หรือคำที่มันตรงกันกับในกราฟเนี่ยมาลองเปรียบเทียบดู ต่อไปถ้านักเรียนจะลองเอาเทคนิคนี้นะคะ ไปฝึกใช้ก็ลองดูก็ได้นะคะ ว่าเราจะหาคำตอบในการทำข้อสอบกราฟได้มากขึ้นหรือได้ดีขึ้นไหม
ใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าอาจจะอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่โรงเรียนจะเอามาลงต่อไป วันนี้เอาเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย